คุยโขมงบ่าย 3 โมง
ปรับแผนล่าแป้งนาโนดวางกำลัง4ชั้นไล่ล่าเฝ้าระวังป้องกันส่งเสบียงตั้งด่านสกัด นายกเชื่อพรรคร่วมหนุนพรบกู้เงินทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตผ่านสภามั่นใจหาเงินได้ใช้เงินเป็น พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าย 3 โมงวันจันทร์แล้วนะครับคุณเดชานี่นะสองข่าวแรกล่าครับ
ค่ะ
ข่าวที่สามนั้นข่าวใหญ่เรื่องของเงินนะครับก็คือว่าเดินหน้าแต่ดูนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับดูมันความร้อนแรงแต่วันนี้พี่น้องชาวทางภาคเหนือ
ค่ะ
และอีสานนี้สบายสบายนะครับลมมาแล้วลมหนาว
หน้าหนาว
ใจเย็นๆครับดูข่าวนะ
มาช้าแต่ก็มานะคะแต่ปัญหาหลักๆวันนี้ที่อ่านข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกฆ่าคุณสุวิทย์
ครับ โอ้ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่มาจากปัญหาหลักที่เราพูดกันทุกวันนั่นแหละค่ะยาเสพติดอาวุธปืน
ครับ คือ
เนาะเรื่องนี้สองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าเลยรวมทั้งความรุนแรงในสังคมนะคะปัญหาระหว่างสถาบัน
ครับ
เด็กช่างทะเลาะกันนี่มีมากว่า40ปีไม่ใช่คนแรกและก็ขอให้เป็นคนสุดท้ายนะคะแต่วันนี้ก็เกิดอีกแล้วนะคะคุณครูที่โดนยิงศีรษะเสียชีวิตโดนลูกหลงนะคะเนี่ย
ครับ ครับ นะครับโดนหมดนะคุณอรชานะครับผู้บริสุทธิ์นี่นะแต่คำถามก็คือว่าจะมีหาวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากความรุนแรงและอาวุธปืนแล้วก็ยังเรื่องมียาเสพติดด้วย
นั่น
สำหรับการล่าแป้งนาโนดครับ
อยู่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก็ยงโยงเทือกเขาบรรทัดนะครับแต่ไม่รู้นะครับตอนนี้กำลังพูดกันนะครับว่าชื่อแป้ง
โถยังอยู่
เนี่ยนะคนก็มาล้อกันนะครับว่าถ้าทาแป้งยี่ห้อนาโนดแล้วก็หายตัวได้
ว่าอะไรคะ แป้งวิเศษ อ๋อแป้งยี่ห้อนาโนดทาแล้วหายตัวได้
จน หายตัวได้
โถ
จนกระทั่งวันนี้นะครับก็ยังตามไม่พบเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องบอกกันนะครับเจ้าหน้าที่นั้นได้พลิก ภูเทือกเขาบรรทัดล่าเลยครับคุณเดชานี่นะ ล่านะครับทุกวิถีทางต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมเห็นข้างบนฟ้าด้วยใช่ไหมครับเฮลิคอปเตอร์ลงไปหลายรอบแล้ว ลงไปชั้นในครับนี่ครับลงไปชั้นในก็คือว่าเอาหน่วยที่บอกว่ามีความเก่งเรื่องของการเดินป่าอยู่ในพื้นที่ป่ามานานแล้วครับเอาเฮลิคอปเตอร์ลงไปส่งเลยกลุ่มนึงให้อยู่ในป่านะครับเพราะว่าพวกเหล่านี้มีคนเชี่ยวชาญเยอะแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับเดินทางลงไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วยังเชื่อมั่นว่าแป้งนาโนดนะครับยังอยู่ในเทือกเขาบรรทัดครับ แต่อีกไม่นานก็คงจะปรากฏตัวได้นะครับเพราะว่าคนเรามันต้องอยู่ต้องกินท่านว่างั้นนี่นะ
จะไหวไหม
อย่างไรก็ตามนะครับการปรูพรมหนึ่งชั้นบนสุดนะครับก็เอาคนที่เก่งเรื่องของการเดินป่าเอาแล้วชั้นที่2นะครับเอายังไงบ้างครับชั้นที่2ก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจาก3จังหวัดพัทลุงเข้าปฏิบัติการนะครับตั้งฐานปฏิบัติการนะครับตามแนวเทือกเขาบรรทัดตั้งแต่อำเภอกงหราอำเภอนาโหนดและอำเภอป่าบอนคาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีนะครับเอามาลงมาภูเขาได้เอาชั้นที่3ยังไงครับมีตชด.พัทลุงชุดปฏิบัติการพัทลุงประจำเส้นทางสามารถขึ้นลงภูเขาได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัดเส้นทางที่บอกว่าจะลำเลียงส่งเสบียงไปให้นาโนดแป้งนาโนดนั้นก็ขออนุญาตตัดตรงนี้ได้นี่นะทำไงครับตั้งจุดสกัดทุกจุดทุกจุดบรรดานะครับนี่เนี่ยผู้ที่อยู่ล่างสุดชั้นที่4เลยครับยังเป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ทหารนะครับในทุกพื้นที่แล้วก็ทุกสน.ตรวจตามเส้นทางนะครับให้เข้มงวดมากที่สุดรถยนต์ทุกคันนะครับก็ขอบอกว่านี่นะต้องบอกว่าให้ถูกตรวจแบบครับแบบถี่ยิบนี่เนี่ย
ค่ะ
เพื่อป้องกันนะครับบอกว่าไม่ให้มีใครเล็ดลอดออกไปได้
อืม
อันนี้เป็นการปรูพรมนะครับตามล่าเสแป้งเป็น4ชั้นในเทือกเขาบรรทัดอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นท่านผู้ชมนะครับได้เห็นภาพก่อนหน้านี้ไหมที่ทางตำรวจนะครับได้มาชี้แจงเรื่องหลักฐานนะครับที่ว่าถูกยึดมาได้ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปบุกค้นแล้วก็ไปยิงปะทะกับแป้งนาโนดที่หลบหนีไป เอาอาวุธปืน M16 เอาอาวุธปืนยาวเอาเครื่องกระสุนปืนแล้วก็เอาประเภทที่บอกว่ายุทธภัณฑ์นะครับที่หลบหนีได้ไม่น่าเชื่อครับนี่นะนายเสียแป้งยังพกยาบ้า100
ทำไมคะ
เม็ดเลยวันนั้น
เอาไปได้ด้วย
นะครับเอาไปได้ด้วย ยาบ้าก็มีตั้ง100 เม็ดใช่ไหมครับนี่นะแล้วก็ประเภทที่ยากันยุงอะไรก็สุดแท้แต่เยอะแยะไปหมดเลยนี่นะปรากฏว่า
ค่ะ
M16 วันนั้นที่เจ้าหน้าที่โชว์บอกว่าที่นายแป้งเอาไปไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถูกอาวุธเจ้าหน้าที่ยิงก็เลยโดนนะครับเอาโดนไม่ใช่โดนแขนโดน
หนัก โดนแขน
M16 นะครับก็คือใช้การไม่ได้ผมนึกว่าผมโชว์ว่านี่แขนผมนี่คือเป็น
อ๋อ โถ
M16 ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยิงตรงนี้ปรากฏว่า
อ๋อ
M16 นะครับก็คือว่ายิงต่อไม่ได้นายแป้งก็เลยทิ้งปรากฏว่า
ปืนพัง อืม
M16 เจอแล้วครับเป็นใครเป็นคนครอบครอง
ใครคะ
นี่นะตำรวจสอบสวนกลางนะครับร่วมกับทางตำรวจในพื้นที่ภาค 8 เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านนายสุพัฒน์อดีตสจ.
นั่น
เขาชัยสนพัทลุง
อืม
ในพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับเนื่องจากว่านี่นะนายคนนี้นะครับอดีตสจ.คนนี้เป็นคนที่ขอครอบครองอาวุธปืน M16 ขอใบอนุญาตเอาไว้แล้วสุดท้ายไปอยู่ในการครอบครองของนายแป้งเพราะฉะนั้นต้องเอานายอดีตสจ.นี้มาสอบครับล่าสุดนี่นะ
นั่น ค่ะ
โอ้โหต้องบอกนะครับว่า เจ้าหน้าที่นะครับได้ใช้มากพลิกแผ่นดินล่าแป้งนาโนแต่ปัจจุบันนี้นายแป้งเข้าใจว่าหลบหนีอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าไปยังไงไม่ทราบได้โอ้ดับดินหรือเปล่าไม่ทราบได้นะ
ก็สอดคล้องกับผลการตรวจสอบประวัติการเยี่ยมในแป้งอะค่ะก่อนที่จะหนีไปก็มีคนใหญ่คนโตนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติไปเยี่ยมบ่อยๆ
อืมครับ ครับ เออครับ เออครับ
โอ้และสุดท้ายตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยแป้งยี่ห้อนาโนทาแล้วหายตัวได้เนี่ยนะคะคุณสุวิทย์
เออเออ อืมครับ โอ้โฮครับอืม
นี่ลงพื้นที่กันหลายภาคหลายส่วน4 มิติ 8มิติ10มิติแบบนี้
อืมครับ เออๆครับ
ถ้าจับตัวไม่ได้นี่
อื
เขินแย่เลยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านละกันค่ะ
ม ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าดูข่าวกันต่อนะครับ
ค่ะ
เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ
จะได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ครับได้ครับนายกว่านะครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
ช่วงนี้มีข่าวแปลกๆเยอะเลยค่ะอีกข่าวหนึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดค่ะ
อืมครับ อา อะไรครับ
พี่แอดบาวพี่แอดคาราบาว
อ๋ออ้าวนะครับเดี๋ยวจะเลิกวงแล้วครับปีหน้านี่
แม่
วันนี้เกิดอะไรขึ้นอะ
จะยุบวงแล้วแต่ก่อนยุบวงช่วงนี้พี่แอดงานเข้าอีกแล้วนะคะมีทนายท่านจะไปแจ้งความพี่แอดแล้วค่ะ
อา อ้าว อืมครับ
บอกว่าพี่แอดทำผิดไปและถือหนังสือไปเลยนะคะทนายรัชพลสิริสาครไปที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีค่ะไปแจ้งความพี่แอดเรื่องนี้แหละเรื่องถือเครื่องดื่มค่ะว่าคุณแอดคาราบาวถือกระป๋องเบียร์อ้าว
อ้อ อืมครับ เออ อ๋อครับ เออ
ถือกระป๋องเบียร์ยี่ห้อคาราบาวแดงซึ่ง
อ้อ
ก็ทราบกันอยู่ว่าเป็นของพี่แอดนั่นแหละค่ะแล้วก็ลักษณะเหมือนกับพี่แอดจะโฆษณาเบียร์หรือเปล่านะซึ่งมันก็ผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืมครับ เออ
โทษสูงนะคะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์โทษสูงสุด1 ปีนะจำคุกปรับอีก
อืม ครับ
500,000 ค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่มารับหนังสือของทนายรัชพลดูท่าทางทนายรัชพลก็
อืมครับ
มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าเรื่องนี้พี่แอดของเราผิดแน่เลยนะคะเพราะว่าเป็นการโฆษณาแฝงค่ะซึ่งเรื่องนี้เขาก็รับจดหมายไปแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คดูนะคะว่าผิดหรือไม่ผิดค่ะเพราะว่าภาพมันชัดเจนขนาดนี้เลยถือป๋องเบียร์ลักษณะที่ว่าเชิญชวนโลกโซเชียลให้มาดื่มเบียร์กันเถิดซึ่งเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานนะคะว่าเป็นการโฆษณาแฝงในแอปพลิเคชัน
เออ อื มครับ เออๆ อืมครับ เออ
TikTok จริงหรือเปล่าเพราะว่าไปเจอใน2บัญชีเลยแล้วก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะว่าชักชวนแบบนี้ไม่ควรทำผิดกฎหมาย
อื มครับ อ๋อครับ
มีโทษทั้งจำทั้งปรับซึ่งเชื่อว่าถ้าพี่แอดได้รับหนังสือจากทางสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแล้วก็คงจะต้องมาชี้แจงแล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับเป็นอันแน่เลยค่ะ
อืมครับ อ้อ อ๋อ อ้าวน้าแอดนะครับงานเข้า <laughs> ถ้าตอนนี้นะครับดูพาดหัวข่าวก็ต้องบอกว่าน้าแอดเชียร์เบียร์
โถ
เพราะว่าเมื่อก่อนมีรองอ๋อง
สสก้าวไกลก็
<laughs> มีรองอ๋องเชียร์เบียร์
น่าเชียร์เบียร์ตัวเอง
ดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องเงิน ดิจิทัลนะครับนี่10,000 บาทตกลงเป็นยังไงบ้างนะครับหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะตั้งแต่ที่
โหยากเย็น
ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินได้แถลงมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วใช่ไหมครับ
โหเซ็งแซ่เลยค่ะ
แต่วันนี้ท่านไปร่วมประชุมเอเปกนะครับอยู่ที่ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าท่านได้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวครับอยู่บนเครื่องบิน นะครับท่านบอกกันนะครับว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะครับมีทั้งคนเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ความเห็นต่างกันครับเพราะฉะนั้นต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ไม่อยากให้สังคมไทยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามหรือพวกเดียวกันตั้งธงครับ อยากจะให้รับฟังความคิดเห็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียอะไรแล้วหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันครับคือการคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ถามนะครับบอกว่าไอ้เงิน 10,000 บาทนะครับพี่น้องคนไทยจะได้ไหมท่านก็ยืนยันคุณเดชามั่นใจเลยนะ
ว่าไงคะว่าไงคะ
มั่นใจครับ เป็นหน้าที่ของผู้นำต้องรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน โครงการจะดีเลย์จากที่ประกาศเอาไว้เพราะว่าทีมงานของเราต้องฟังความคิดเห็นทั้งหมดครับ ทั้งเรื่องของการออกพรบกำหนดคนรวยแล้วก็การกำจัดรายได้ที่พูดคุยและก็ถกเถียงกันด้วยครับ มั่นใจนะครับเป็นนโยบายที่ดีเหมาะสมและก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคหรือกฎหมายยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี่ทำถูกต้องครับแล้วก็ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาคงจะได้ให้ข้อคิดเห็นในเชิงที่เป็นบวกและก็เราสามารถทำโครงการได้ จุดเดียวก็คือว่าตอนนี้ท่านนายกบอกนะครับว่าประเด็นสำคัญที่สุดตอนนี้ครับ บ้านเราอยู่ในฐานะวิกฤตไหมครับ นี่นะถ้าไม่ได้อยู่ในฐานะวิกฤตนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกวิกฤตนะแล้วก็มันจำเป็นครับคือตอนนี้เรามี GDP นี่ติดลบครับแบบนั้นก็คงไม่ต้องทำเพราะว่า GDP ยังไม่ติดลบแต่8ถึง9ถึง10 ปีที่ผ่านมา GDP ก็แค่ 1.9% ต่อปีครับ
มันต่ำเตี้ยใช่
เราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเลยแต่ประเทศอื่นนะครับโตกว่าเรา2เท่ายกตัวอย่างนะครับนี่แนวคู่แข่งอันนี้ครับอยู่ใกล้บ้านเรานี่เวียดนามก็ดีมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เติบโตมากครับแต่เรานี่ครับยังเติบโตไม่เท่าเขาเพราะฉะนั้นมันจะต้องนะครับเดินหน้าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ครับคุณเอชาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนายกมั่นใจนะครับเงินนี้สามารถที่จะถึงกับพี่น้องประชาชนได้หมดครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีนักร้องออกมาเยอะเลยค่ะว่ากันว่าอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องเพราะว่าการกู้เงินนั้นมันผิดพรบหลายเรื่องค่ะมีนักร้องสองท่านนะคะท่านแรกคือคุณสิริกัญญาค่ะท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาพูดว่าอยากจะให้ตรวจสอบหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ค่ะอยากจะให้คุณภูมิธรรมช่วยดูแลในฐานะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวินัยทางการเงินค่ะในเรื่องของมาตรา 53 พรบ
ครับ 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 ครับ
วินัยทางการเงินการคลังนะคะซึ่งรัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรอยากจะให้ดูด้วยว่าผิดหรือไม่อย่างไรเพราะว่าถ้าผิดต้องมีคนรับผิดชอบค่ะอีกท่านหนึ่งนักร้องขาประจำนะคะคุณศรีสุวรรณค่ะมาแล้วคุณศรีสุวรรณในฐานะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินก็มายื่นหนังสือกับผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะบอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบหน่อยเรื่องที่จะส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณีพรบเงินกู้500,000
ครับ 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 ครับ
ล้านบาทค่ะมาตรา 53 อีกเหมือนกันนะคะซึ่งมาตรานี้
ครับ
ระบุไว้ว่าการจะคงไว้ซึ่งวินัยทางการเงินนั้นจะต้องชัดเจนว่าการจะกู้เงินออกมาใช้เงินอนาคตรัฐบาลจะต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะอาทิ
ครับ
มีภัยพิบัติหรือมีเรื่องที่มันเร่งด่วนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะมีปัญหากับหนี้สาธารณะเงื่อนไขเร่งด่วนเร่งด่วนหรือไม่ถ้าต้องใช้ความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจหมายความว่าจะต้องมีภาระผูกพันกับเงินงบประมาณประจำปีถึง4ปีนี้มันจะต้องเร่งด่วนจริงๆค่ะซึ่งคุณศรีสุวรรณบอกว่าการกู้เงินมาแจก
ครับ ครับ
10,000 บาทเป็นเงินดิจิทัลนั้นมันไม่ได้เร่งด่วนอะไรหรือเปล่านะคะตั้งงบแบบนี้ถือว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะกู้เงินเลยถ้าเหตุผลไม่พอถือว่าผิดพรบค่ะอันนี้เป็นคำถามนะคะก็มีผู้มารับหนังสือไปแล้วแล้วก็ฝากถามถึงท่านนายกว่าไหนท่านว่าจะไม่กู้เงินไงวันนี้ท่านกู้แล้วเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่นะคะเป็นคำถามที่หลายฝ่ายฝากมาค่ะ
ครับ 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 อ้าวครับ นะ ดูข่าวแบบสบายๆนะครับพี่น้องประชาชนสามารถที่จะวางแผน
ทำอะไรคะ
ไปขึ้นรถไฟนะครับไปลอยน้ำอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
โอ้โห อุ้ย
ต้องเรียนนะครับบอกว่าเฉพาะเดือนพฤศจิกา กับมกรานี้เองครับนี่นะ
โอ้อยากไป
พฤศจิกานะครับถึงนี่นะมกราคมครับ
ถึงไหน โอ้ 3เดือน
อันนี้เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับแบบสวยงามมากท่านผู้ชมดูภาพข่าวกันแล้วกันนะครับตอนนี้รถไฟได้จอดตรงบริเวณที่ครับบอกว่ากลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
โอ้ ย ลอยน้ำ
ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ถ่ายรูปสองข้างทางว่าสวยงามขนาดไหนครับ
ค่ะ เออ
นี่นะจัดเรียบร้อยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
แหมภูมิใจ
นั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติกครับนี่นะโอ้โหนะครับนี่คนมาจอดไปปั๊บนะครับก็แห่มาถ่ายรูปสองข้างทางนอกจากนี้นะครับยังจัดให้มีการช้อปปิ้ง
โอ้ โอ้โห
เอาใจเลยครับนี่นะตรงนี้เป็นไงครับแหล่งประเภทที่บอกว่าปลาเยอะอ้าวมีผลิตภัณฑ์ปลาขายหรือแม้กระทั่งสินค้าชุมชนนะครับก็อ้าวซื้อเลือกได้ครับจอดอยู่ตรงนี้20 นาทีหลังจากนั้นนะครับก็ไปเลยครับ
ถ่ายรูป อืม
นี่นะไปเช้าเย็นกลับขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็จุดหมายปลายทางก็คือว่าตรงบริเวณนี้ไปกลับนะครับก็คือว่าถึงกรุงเทพก็ช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงกว่าๆออกจากกรุงเทพก็ประมาณสัก6
กำลังดีกำลังดี
โมงเช้าบรรยากาศแบบนี้นะครับ
เออ
1,700 คนก็ต้องเรียนย้ำ
โอ้โห
พฤศจิกาถึงธันวาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ถึงมกราป่ะคะ
นะครับไม่ มกราครับหลังจากนั้นน้ำก็จะลดลงมันก็ไม่ได้ลอยน้ำแล้ว
อ๋อ เออ อ
นี่คือความสวยงามนะครับเสน่ห์ของประเทศไทยต้องว่า
๋อ
unseen อยู่ในพื้นที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ดิฉันต้องไปค่ะคุณสุวิทย์
อ๋อไปเลยนะคุณเอชา
เพราะว่าถือว่าเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายของดิฉันแล้วนะคะ
งั้นผมไม่กล้าไป
คุณต้องระวังค่ะคุณสุวิทย์ ระวังไปรถไฟชนกันนะคะ
แหมคุณก็ว่าเป็นนิยายไปได้
มันน่ากลัวมากเลยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับข่าวดีที่สุดสำหรับประเทศไทยเราด้วยครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง 9โมเดิร์นไนน์